สวัสดีครับวอมครับ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
อ้าววันนี้ NatWarm Channel ก็กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ on vacation เอ๊ะเรื่องไหนเรื่อง vacation ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นั่นสิ วันนี้มากับพวกพี่ๆกลุ่ม Super Club นะครับเอ้ย Super Race Club ก็นี่แหละ
อืม
ก็มากันที่กาญจนบุรีก็โอ้ บรรยากาศดีนะดูข้างหลังนะครับ มีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาชมนะคร่าวๆนะครับไว้เจอกันเย่
อืม
เย่
อืม
ว่าเราก็มาเริ่มกันเนาะตั้งแต่ BRZ นะครับ อันนี้เป็นโฉมแรก แต่ก็สวยแหละใช่ไหมที่เราไปเจอจะเป็นตัว The All New BRZ อันนั้นเดี๋ยวรอทำคลิปอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ต่อนะครับเป็น Ferrari นะฮะ ออกสำเนียง น่าจะ Porsche ได้นะครับ นี่ก็ Porsche นะฮะก็มากันนะครับ ลงไปด้วยรถครอบครัวทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็น Z4 นะครับ ตัว G29 นะครับ ได้มาในโรตัสนะครับ ว้าว ทั้งพี่ๆก็ขับกันมาหลากหลายคันมากกว่านี้ ก็โน่น 370Z แล้วก็มีโอเบน BRZ คันหนึ่ง Audi นะครับ อันนี้ก็มางานวันเกิดของกรเขาเนาะ
อืม
นี่คันนี้ นะครับ เหมือนกัน E89 นะครับ Z4 เป็น part โลเว่นเหมือนกัน วันนี้ก็มีได้ทาง m s o i นะครับ สนับสนุน ก็อันนี้รถของพี่เอ ให้มา ก็ Z4 G29 เหมือนกัน คันนี้สวยมากนะครับ ได้มา นี่มีของพี่เอเหมือนกันมี Audi นะครับ แล้วก็ Lamborghini รวมถึง ใน Lambo ของพี่เอเหมือนกัน แล้วก็รถของพวกเรานะครับ มาทุกงานนะครับ <laughs> เป็น importer นะครับ
ใช่
แล้วก็พี่ๆมีคันนั้นสวยมากนะที่เราเจอที่ได้เรียนเนาะ
ใช่
เนี่ย911 Targa 4S แล้วก็เป็น Porsche นะครับ คันหนึ่งนะครับ ก็มี ครับ ก็ มี Honda อยู่ ซึ่ง ตรงนี้เองเนี่ยก็พักก็สะดวกสบายนะแม่จ๋าว่าไหม
ใช่สะดวกสบาย
ใช
เตียง่นุ่มนุ่ม
แล้วก็แวะมากันได้ เดี๋ยวนะ เราไปดูซิป้ายเขา ของที่นี่ที่ไหนนะ เห็นนะเราไปดูกัน
เดอะกอเรียป่ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่ป้ายกัน โอเค
เใช
เนาะ ที่เป็นอะไร
่
The Glory ใช่ไหมเราซูมซิฟลึบอ๋อ
นี่
เรามาที่ The Glory นะครับดูแบบ
ใช่
โอเคเลยเนาะใช่ไหม
อืมโอเคเลย
ที่จอด
ที่จอ
เองมีโซน
เอง ส่วนล็อบบี้
ใช่ใช่มีโซนล็อบบี้นะครับ
เออ
โอเคเนี่ย ไงคะมี
เอ
นี่ให้ด้วยเนาะหนังสือพิมพ์
ใช่พิมพ์
ลองนั่งสิคะ ลองนั่งลองนั่งปึ๊บ
เย
เย่
้
โอเค โซนกลางนี่ก็โอเคมากเลยเนาะ
อืม ก็แต่ที่นี่ไม่มีลิฟต์นะ
ใช่เป็น4ชั้นแต่ว่าข้างบนน่ะนอนสบายมากเลยอ่ะห้อ่งอ่ะ
ใช โอเค
ใช่ไหม นี่บรรยากาศ
บรรยากาศดีนะ
แล้วก็ เราเดินไปทางนู้นกันไปเดินนำ
อือฮะ โอ้ย
เมื่อเช้าเราก็มาทานห้องอาหารกันตรงนี้
ใช่
สบายบรรยากาศดีไงคะ
เดี๋ยว อือฮึงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเก็บของ กันเนาะ
เดี๋ยวต้องไปเก็บของกันเนาะเดี๋ยวดูพาไปดูตรงนู้นกันหน่อย
ได้ค่ะ
ตรงอะไรนะตรง
หน้าเราไอ้หน้าลง้
แม่นำ
แม่น้ำ
เช้าๆก็มีอาหารเช้านะครับอร่อยมาก
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ ว้าวว้าว
นี่ มีสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วยค่ะแต่ร้อน
มันร้อนมันร้อนแต่ว่าวิวสวยครับกลางคืนก็ลมเย็นเนาะ
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บของในห้องกันก่อนเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปเก็บของกันแล้ว
โอเค จ้ะโอเคไป
ค่ะ
นี่ น้องยาอิโกะที่จะพามาดู โอ้กว้างมากๆ ว้าว แม่น้ำแควกว้างมากเลยค่ะ มากนี่ สระว่ายน้ำ โอ้สวยสวยสวย เราไปเที่ยวกันต่อ